สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมครับจะมาทำผ้าย้อมสีจากธรรมชาตินะครับ โดยอุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ใบเตยครับ สองนะครับ กาบต้นประดู่นะครับ ใช้ทำสีแดงนะครับ สามครับ ดอกอัญชันครับ ใช้ทำสีน้ำเงินครับ สี่ครับ ขมิ้นครับ ใช้ทำสีเหลืองครับ ห้านะครับ ผ้าขาวบางนะครับ ใช้มาใช้สำหรับการย้อมสีนะครับ หกนะครับ เป็นสีย้อมผ้าจากสารเคมีนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกับ สีที่เราได้จากธรรมชาตินะครับ เจ็ดนะครับ มีดครับสำหรับไว้หั่นอุปกรณ์สำหรับทำครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาหั่นนี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะไปต้มสกัดเอาสีนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราซอยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาปั่นนะครับ เพื่อให้สีที่ได้ออกมาเยอะมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราปั่นให้ละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะเอาลงมาต้มนะครับ เพื่อให้เกิดสีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เทน้ำที่ สีเขียวนะครับที่ได้จากใบเตยนะครับ กลับคืนไปแล้วต้มให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นให้นำผ้าขาวบางลงไปต้มนะครับ เพื่อย้อมนะครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ ให้นำผ้าขาวบางนะครับ ลงไปย้อมได้เลยนะครับ
เอ็งเอาไปล้างนี้
หลังจากที่เราได้สีธรรมชาติแล้วต่อไปเราจะมาทำสีจากสารเคมีนะครับ เราไปเปรียบเทียบกับสีที่ได้จากธรรมชาตินะครับ หลังจากที่นำสีจากสารเคมีใส่แล้วนะครับ เราจะนำผ้าขาวบางของเรานะครับ ลงไปย้อมนะครับ ครับสำหรับข้อสรุปของเรานะครับ หลังจากที่เราทำสีผสม สีจากสารเคมีแล้วก็สีจากธรรมชาตินะครับ โดยได้ข้อสรุปว่านะครับ โดยสีจากสารเคมีนะครับ จะให้สีที่มีความเข้มกว่านะครับ และสดกว่านะครับ แต่จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ครับ เช่น อาจจะเป็นกลิ่นของสารเคมีนะครับ ส่วนสีจากธรรมชาตินะครับ จะให้สีที่อ่อนกว่านะครับ แต่ว่าจะมีกลิ่นหอมของธรรมชาตินะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในข้อแตกต่างข้อนี้นะครับ และกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ